สวัสดีค่ะว่าจั่งใดเกาะ
อันพ่อมอด พ่อมอด เฮ็ดจังใดก็ได้พ่อมอดขอไม่เสียงดังๆเลยเด้อ
จ้า
เฮ็ดจังใดก็ได้บ่ให้ละลองแปดออกไหม ให้มันอยู่ตรงๆคันถ้าย่างตรงก็หามขอให้เสียงหลานมันตรงอย่าให้มันแปดไปทางอื่นเข้าใจบ่
ใส่มิกรุ่นใดเนาะบาดนี้
อะ
ใส่มิกรุ่นใดเนาะบาดนี้
เฮ็ดจั่งใด
โอเคบ่ โอเคบ่
ออโต้จูนก็ซอยบ่ได้
โอเคบ่
บ่รับปาก
ตบมือ
<laughs> บ่รับปาก อุ๊ย
ตบมือก่อนแล้วรับปาก
เออถ้าว่าดังๆนี่รับปากได้อยู่แต่ว่าบ่ให้เสียงแปดนี่บ่รับปาก
บ่รับ
นะสัญญา
โอเค
เมื่อคืนนี่บนไปกับพายุตีแก้บนน่ะ
สัญญา แม่น เดี๋ยวไปดูที่ประเด็นคนเลยโอ้ตายแล้ว
อะไร
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งว่าให้หลายอย่างไปหอดปุ่นก่อน
เออ อย่าเพิ่งเว้า หาไผ
พาพี่จิ
เอาบอกที่ละ อย่าเผาแล้วจ้า
อย่าพึ่งค่ะให้ย่างไปหอดปุ่นก่อน
<laughs>
เอาไหม มาเร็ว
แผ่นละ5 บาท
แผ่นละ10นะเดี๋ยวมาเอา
ติ ไปยินปะ ไปปะ
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำแก่บุตรหมอ สามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผักเอ็นมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้า บันดาลพาแฟนเหมารถมาส่ง พ่อ แล้วพ่อผู้หัวหน้าวง เห็นดีใจ พ้องยืนงงบ่ หัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหา กีฬาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นทักกีฬาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้แม่นบ่แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
ทุกคนครับทุกคนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับทางอำเภอยังไม่ให้เล่นครับต้องไว้อะไรก่อนครับ แค่มายืนให้ทุกคนสงบนิ่งครับ เขาไม่ให้เปิดเสียงเลยครับ
ทาง
ขอยืนไว้อะไรตอนนี้เลยครับ
ให้
แค่ ครับ เอา ก็ได้ครับแค่พยุทธ์คนเดียวครับ
ให้ยืนไว้อาลัยก่อน
เชิญชวนพี่น้องประชาชนยืนไว้อะไรก่อนครับ
เริ่มแสดงค่ะ
ใช้ค่อยใช้เสียงได้ครับ
อ๋อ ยืนไว้อาลัยก่อน ค่อยเริ่มใช้เสียง <laughs>
ครับ พยุทธ์ครับเรียนเชิญหน่อยครับทางเจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปครับ
เออ อุ๋งอิ๋งด้วย แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะ แล้วแต่พื้นที่หม้องใดเพิ่นจะให้เฮ็ดแบบใดค่ะ
น้องอุ๋งอิงพูดก็ได้ สงบยืนสงบนิ่ง1 นาที
ยืนสงบนิ่ง1 นาทีเด้อค่ะ
โอเคครับอ๋อซาวต่อ
บอกว่าให้สงบนิ่ง
เออพี่หญิงบอกให้สงบนิ่งก็โวยวาย
อลิสสงบนิ่ง สงบนิ่งมากเลย <laughs> ปกติเราก็มีอยู่แล้วค่ะ ถวายความอาลัยช่วงก่อนแสดงค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่ พื้นสถานที่ แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะ ลำแพนร้องเพลงไหมลูก ลำแพนร้องเพลงไหม ลำแพนร้องเพลงเป็นไหม โอ้ยอยากอาย ลำแพนจะร้องเพลงอะไร
เอา ฮัลโหล
แพนร้องเพลงอะไรลูก
พี่วัดครับเอา ภาพมอนิเตอร์
อย่าดื้อนะ
ขอบคุณครับ
ไปแล้ว พี่ไปแล้ว พี่แพนไปแล้ว
เปิดหน้าให้ผม
มองไม่เห็นแล้ว
เปิดหน้ามอนิเตอร์
โอ้โหเด็กเปิดป่าผ่าไหม เด็กเปิดผ่าไหม ปาด
พ้อกันตำอีกะตีใจอ่อนต่อเฮ็ดให้อาวรณ์หำมอนบ่สวง คือจังฮักถือกบ่วง คือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิตหรือเคยเฮ็ดผิดไว้แต่ชาติใด ฮักแปรล้มแปรตายก็ยังห่างป่า
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
พากันพอ